สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเต๋าเต๋าก็จะมา test เสื้อนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นล่าสุดนะคะ เป็นเสื้อ ที่ ให้ความเย็นนะคะจาก Zixpax เนื้อผ้าของเสื้อตัวนี้จะเป็นชนิดเดียวกันกับ รุ่นเชอร์เบตที่เป็นสีส้มสีชมพูอะค่ะ ซึ่งรุ่นนั้นอะเต๋าก็ใส่วิ่งจบ 60K มาแบบสบายๆทั้งวันเลยนะ คือตั้งแต่เช้าจดค่ำเลย เจอแดดเจออะไรนี่คือแบบรอดหมด เพราะว่าเสื้อเขาให้ความเย็นจริงๆ แล้วคือตัวเนื้อผ้าเขาจะเป็นโพรงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันยืดนะ เห็นไหม มันจะเป็นรูๆให้ช่วยระบายนะคะ เวลาที่เหงื่อออก เวลาที่เหงื่อเราออกมาเยอะๆ เราสังเกตดูแล้วคือ เวลาพอเราวิ่งอย่างเงี้ย มันมีลมผ่านอ่ะ มันก็จะช่วยให้เสื้อแบบส่งผ่านลมเข้าไปในตัวเราอย่างเงี้ย ตัวเราเองก็แห้ง เหงื่อที่ออกมาก็ถูกเสื้อซึมไว้ แล้วก็เขาก็ระบายของเขาเองแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมที่ เต๋าว่าติดใจมากๆ ตอนนั้นน่ะที่เสื้อเชเบตนั้นซื้อเองนะ คือแบบว่า ซื้อตั้งแต่แรกๆคือยังไม่ได้เป็นตัวแทนขาย Zixpax ไง ก็มีความรู้สึกว่า อ่านนวัตกรรมดูแล้วอ่านคุณสมบัติแล้วเรามีความรู้สึกว่า มันน่าจะ work อะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็ทำมาไซส์แบบเป็นโคร่งๆหน่อย ตัวเนี้ยเราก็เลย request ว่าขอแบบฟิตพอดีตัวได้ไหม เพราะเราอยากแบบ เราชอบแบบฟิตพอดีตัว เพราะว่ามันจะได้ไม่โคร่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยววันเนี้ยเราก็จะไป test กับแดดเลยว่า เสื้อตัวนี้มีคุณสมบัติดีแบบที่เรามั่นใจกันหรือเปล่านะคะ ไปดูกัน ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เต๋าก็วิ่งมาได้ประมาณ2 โลกว่า แล้วก็แต่ว่า เบื้องต้นนี่คือเหงื่อออกเยอะมากเหงื่อเต๋านะเห็นไหมคะ คือ เหงื่อที่หัวเนี่ยจากหน้าเนี่ยออกเยอะมาก แล้วก็เพราะว่าอากาศตอนนี้คือไม่ค่อยมีแดดแต่ว่าอบอ้าวมากเพราะเหมือนแบบฝนมันใกล้จะตก แล้วทีนี้เนี่ย ระหว่างที่วิ่งเมื่อกี้ก็คือ คุณสมบัติที่ดีเดียวกันที่ต้องการก็คือ ระบายอากาศดีคือลมผ่าน คือเวลาเราวิ่งเนี่ยมันก็จะสร้างลมไปด้วยในตัวอยู่แล้วใช่ไหม แล้วมันก็จะผ่านตัวเราแล้วแบบผ่านเข้าไปในเสื้อ แล้วมันทำให้เราตัวเราอะเย็นแห้งไม่ค่อยชื้น แล้วก็อันนี้นะคะคือ เปียกช่วงนี้ แต่ว่าตรงนี้เป็นเสื้อสปอร์ตบราเนาะ อ่ะคิดดูว่าเสื้อเปียกขนาดนี้คือน้ำมันออกมาตรงเนี้ย แต่ตัวเราอะฝั่งเราไม่รู้สึกอะไร ไม่รู้สึกอะไรเลยก็คือแบบดีงามมาก ส่วนเหงื่อที่หยดข้างนอกนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เหงื่อที่หยดข้างนอกก็คือ หยดผ่านเสื้อไม่ซึมเข้าเสื้อเลย ไหลผ่านเสื้อไปเลยค่ะ ดีงามมากๆสำหรับเสื้อรุ่นนี้ ก็ จะบอกว่าผ้าตัวเนี้ย เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีประกาศออกมาอยากให้เพื่อนๆอ่ะซื้อสั่งจองซื้อกันเก็บไว้คนละตัวก็ได้ เพราะว่าเอาไว้วิ่งยาววิ่งอัลตร้าเนี่ยดีงามมากจริงๆมันเป็นเสื้อที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเนื้อผ้าของเชอร์เบตดีแค่ไหนใช่ไหมแล้วยิ่งมาแบบเป็นฟิตพอดีตัวแบบนี้ด้วย ยิ่งคล่องแคล่วขึ้นไปอีกคล่องตัวขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะ ไม่พลาดนะคะที่จะจับจองรุ่นนี้ไว้นะคะ ซึ่งจะเป็นมีสีพิเศษขึ้นมาอีก รับรองว่าสวยกว่าตัวนี้แน่นอน ติดตามชมกันนะคะ ติดตามเต๋าๆได้เลยเดี๋ยว พอราคาออกคุณสมบัติใดๆออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเต๋าจะบอกทุกคนแน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้เต๋าจะวิ่งต่ออีกนิดนึงจนกว่าฝนจะตกแล้วก็หยุดวิ่ง สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ